สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ส่งแรงใจให้กับน้องอแมนด้าชาริสาออบดัม อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะขึ้นเวทีการประกวด Miss Universe ในรอบตัดสินก็คือรอบ คืนนี้วันที่ สิบหก ของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คงจะดำเนินการประกวด เวลาตั้งแต่ประมาณ สองทุ่มของประเทศ สหรัฐอเมริกา ก็คือตรงกับเวลาในประเทศไทยก็คือ เจ็ดโมงเช้า นะครับผม เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราทุกคน ต้องเป็นกำลังใจร่วมกัน ฮึดสุดท้ายส่งกำลังใจให้กับน้องอแมนด้าของเราครับ ทุกคน จะต้อง นอนให้มากๆตั้งแต่ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบ นอนให้มากๆครับผม แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วย ถ้าต้องการที่จะดูสด เวลาเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกา เจ็ดโมงเช้าเวลาในประเทศไทย ถ้าพลาดไป คุณจะต้องไปดู คลิป recap อย่างไรก็ตาม มันจะไม่เหมือนเลยกับบรรยากาศที่ดูด้วยตนเองณเวลาขนาดนั้น มันจะได้อีก feel หนึ่ง ความตื่นเต้น ความเร้าใจ สารพัด มันจะดีกว่าที่เราไปดู recap ทีหลัง ยกเว้นใครที่ไม่มีเวลาจริงๆ ก็สามารถที่จะดู recap ทีหลังก็ได้ มาถึงจุดนี้ผมไม่ค่อยห่วงน้องอแมนด้าเท่าไหร่แล้วครับผม เพราะว่าน้องแกเตรียมตัวมาดี แกมีทีมงานที่ดีของภูเก็ต และก็ทีมงานของ เอ็ม ยู ที ของประเทศไทยเรา เท่าที่ติดตามมาทุกๆวันตั้งแต่วันที่น้องเริ่มเข้ากองประกวด จนถึงณบัดนี้ จะเห็นว่า ลุคของน้อง ปังทุกวัน ปังทุกวัน ทุกลุคที่น้อง present ออกมา perfect มาก ดังนั้น เราจะเห็นว่า คงจะไม่มีข้อกังขาใดๆ ในเมื่อฟ้าเปิดแล้ว เมืองไทยเราอาจจะได้เห็น โมงที่สาม ที่พวกเรารอคอยมานาน ส่งกำลังใจให้น้องอแมนด้าเยอะๆนะครับ หากชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเราค่อยมาคุยกันอีกที หลังจากที่ ผลการตัดสินออกมาแล้ว ว่า จะเป็นอย่างไร ขอบคุณมากครับ